ของม.5 เทอม1นะคะ เราจะเรียนด้วยกัน 3 บทนะคะ บทแรกคือเรื่องแก๊สและสมบัติของแก๊สนะคะ ก็จะมีส่วนของ ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรนะคะ ตัวแปรนะ V นะคะ ปริมาตร P ความดัน T อุณหภูมินะคะ และ N จำนวนโมลของแก๊สนะคะ ในที่นี้จำนวนโมลของแก๊สก็คือสัมพันธ์กับปริมาณสารสัมพันธ์ 4 สูตรนะคะ น้ำหนักกรัมส่วนมวลโมเลกุลลิตรที่ STP ส่วน 22.4 M คูณ V ส่วนพันแล้วก็จำนวนอนุภาคส่วนด้วย 6.02 คูณ 10 กำลัง 22 นี้ต้องติดตัวมาตลอดเลยนะคะ ยังต้องใช้ปริมาณสารสัมพันธ์ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเรื่องของแก๊สอุดมคติที่เรามีกฎของบอยนะคะ ชาวนะคะ อาโวกาโด แล้วก็กฎรวมแก๊สนะคะ กฎแก๊สในอุดมคติ แล้วก็ความดันย่อยเป็นของดอลตันนะคะ นอกจากนั้นก็มีส่วนท่องจำคือทฤษฎีจลน์และการแพร่ของแก๊ส ตรงนี้ก็จะมีเกรแฮมเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ จะต้องคำนวณนิดหน่อยนะคะ ไม่ยากนะคะ อันนี้คือบทที่ 7 เป็นบทที่ 8 ตามหลักสูตรใหม่ ชื่อบทอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี เราจะเริ่มตั้งแต่ความหมายนิยามนะคะ แล้วก็การคำนวณเกี่ยวกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี เพราะฉะนั้นเห็นคำว่าการคำนวณคือแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องของแบบคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ ล้วนๆเลย แล้วก็แนวคิดเกี่ยวกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี อันนี้ก็จะเป็นทฤษฎี และก็ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็จะเป็นทฤษฎี เพราะฉะนั้นส่วนที่หนักๆอะค่ะมันจะเป็น part แรกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย part แรกเนี้ยมันจะไปตรงกับกลางภาคของโรงเรียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทำคะแนนให้ได้เยอะๆนะคะทำคะแนนให้ได้เยอะๆหรือบางทีโรงเรียนก็อาจจะปิดที่แก๊สจบแล้วก็กลางภาค เสร็จแล้วปลายภาคเนี่ยก็จะอัด2บทเข้าไป เพราะฉะนั้นมันจะเยอะมาก หนูต้องทยอยผ่อนส่งความลำบากโดยการทบทวนบ่อยๆนะคะ ฝึกทำเยอะๆ บทที่ 9 ตามหลักสูตรใหม่เป็นบทสุดท้ายของม.5 เทอม1ก็คือสมดุลเคมีนะคะ จะเรียนเรื่องภาวะสมดุลนี้จะเป็นนิยามความหมายธรรมดา ต่อมาก็จะเป็นเรื่องค่าคงที่สมดุลก็คือสำคัญที่สุดคือหัวข้อที่ 2 จะออกข้อสอบทุกปี และเป็นคำนวณทั้งหมดนะคะ อันที่ 3 เป็นปัจจัยที่มีผลต่อสมดุลก็จะเป็นทฤษฎี แล้วก็สมดุลเคมีในสิ่งมีชีวิตสิ่งแวดล้อมและอุตสาหกรรมก็จะเป็นทฤษฎี เพราะฉะนั้นหนูจะเห็นว่ามันจะคำนวณหนักสุดเลยก็คือบทแก๊สคำนวณเกือบตลอดทั้งบทนะคะ ยกเว้นหัวข้อที่เป็นทฤษฎีจลน์ก็จะเป็นท่องจำนะ แล้วก็ อัตราก็จะคำนวณใหญ่ๆอยู่1หัวข้อนะคะเรื่องการคำนวณใหญ่ๆส่วนสมดุลก็จะคำนวณใหญ่ๆ1หัวข้อตรงค่าคงที่สมดุลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการผสมผสานระหว่างการท่องจำและการคำนวณและเทอมนี้นะคะก็ พี่ว่ามันกำลังดีอะมันไม่เหมือนปริมาณสารที่แบบคำนวณทั้งหมดทั้งเทอม มันเป็นเทอมที่กำลังดีแต่ว่ามันเยอะอะค่ะมันเยอะแล้วมันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับเราทั้งหมดก็เลยอาจจะรู้สึกยากเพราะฉะนั้น ทบทวนบ่อยๆเรียนกลับไปอะคือยิ่งคอร์สปิดเทอมเนี่ยเรียนกลับไปก็ควรทวนเลยวันนี้เรียนคืนนี้ทวนเลยคือหนูจะได้มี เรียกว่ามันจะความจำมันจะอยู่ได้นานเหมือนที่พี่ตอนที่เขามาแนะแนวเรื่องกสพทอ่ะพี่อ่ะคือพี่รู้สึกแบบนั้นเลยพี่ก็ทำแบบนั้นจริงๆเรียนเสร็จพี่ก็กลับไปทวนเรียนเสร็จก็กลับไปทวนเวลาอ่านหนังสือสอบพี่ก็จะไม่อ่าน แบบตะบี้ตะบันอ่านทั้งคืนไม่หลับไม่นอนเนี่ยไม่ใช่คือเราอ่านมาแล้วอะเราอ่านมาเรื่อยๆแล้วเพราะฉะนั้นพยายามผ่อนส่งความลำบากนะคะ